สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ผ่านเข้ามา พบเจอและรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เมื่อมีเวลาว่าง ก็จะ พา เข้าป่าดูธรรมชาติพันไม้ต่างๆนะครับ ที่ประสบและพบเจอ ในสภาพความเป็นจริงนะครับ ตอนนี้ผมก็เดิน มาอยู่ในบริเวณจุดที่เป็น ป่าอ้อยนะครับ ที่ มีความสูง สามถึงสี่ เมตรนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ ทำการเกษตรนะครับ อยู่ใกล้กับ ป่าสงวนแห่งชาตินะครับ ส่วนด้านหน้าของผมนั้นก็จะเป็นแนวป่า เป็นป่าสงวนแห่งชาตินะครับ เป็นลักษณะ ป่าที่เป็นดงนะครับ ป่า ดิบแล้งนะครับ ซึ่งผมก็จะ เข้าไป ในพื้นป่าตรงนั้นนะครับ เพื่อจะ สำรวจเดินดูธรรมชาติ ว่ามีอะไรที่ น่าสนใจบ้างนะครับ ก็เป็นพื้นป่าที่ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะครับ หมู่บ้านก็ ห่างออกไปสักหนึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโลครึ่งนะครับ ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงตอนเย็นๆนะครับ ก่อนที่จะมืดค่ำ ด้านหน้าผมก็จะเป็นแนวป่า สงวนแห่งชาตินะครับ เป็นป่า เป็นดง นะครับ ป่าดิบแล้งนะครับ พื้นที่การเกษตรบริเวณโดยรอบแถวนี้ก็จะปลูก อ้อยปลูกมันสำปะหลังนะครับ บางส่วนก็มีปลูกต้นยูคาลิปตัสนะครับ มองไปก็พันไม้ต่างๆก็ยังมีความเขียวขจีนะครับเนื่องจากว่า อยู่ในช่วง ฤดูต้นฤดูหนาวนะครับ ยังมีความ ชุ่มชื้นอยู่นะครับ ไม้เด่นในป่านี้ก็จะเป็นต้นยางนานะครับ เป็นไม้หลักเลยนะครับ บาง ช่วงเข้าไปในดงนี้ก็จะมีแต่ต้นยางนา ขึ้น อ่า เป็นกลุ่มๆนะครับ ถ้าจะอยู่นอกป่านี้ก็จะพบเจอ ได้ง่ายๆนะครับ ต้นไม้อยู่บริเวณแถวนี้ก็จะมีต้นประดู่ป่านะครับ ที่อายุ ที่ ประมาณสัก ไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะครับ มีต้นประดู่ต้น ต้นเค็งนะครับ เป็นพวกกลุ่มไม้เนื้อแข็งนะครับ ก็เป็นทางเข้าป่านะครับ ตอนนี้ก็เดิน มาถึง ทางเข้านะครับ มันมืดนะครับ ยิ่งเข้าไปลึกก็จะมองไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่ เพียงแต่ว่ากล้อง มันอาจจะทำให้ดูสว่างกว่า สายตาความเป็นจริงนะครับ พอเดินเข้ามาประมาณสัก ลึกเข้ามาประมาณสัก ห้าสิบเมตรนะครับ ก็แตกต่างกันนะครับ มีความมืด เห็นได้ชัดเจนนะครับ ด้วยความที่มัน เป็นลักษณะที่เป็นดงนะครับ เป็นพันไม้ที่ไม่ค่อยผลัดใบนะครับ ปกคลุมอยู่ เดินมาตรงนี้ก็ พบเจอต้นไม้ ที่มัน แตกลำต้นขึ้นมาใหม่นะครับ เนื่องจากว่า แต่ก่อนนี่มัน ต้องเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ว่าโดนตัดหรือว่ามันหักเองนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันโดนตัดหรือว่ามันหักเองนะครับ แต่มันนานแล้วมันก็ยังไม่ตายแล้วก็ แตกลำต้นขึ้นมานะครับ ก็เป็นไม้ใน กลุ่มพวก ต้นก่อนะครับ ก่อที่มีผล บางชนิดก็รับประทานได้ บางชนิดก็รับประทานไม่ได้นะครับ ต้นนี้ก็ ก็เหมือนกับเคย พบเจออยู่บ่อยๆนะครับ แต่ก็ อาจไม่ ไม่ค่อยได้ สัมผัส นานก็จะลืมชื่อนะครับต้นนี้แต่เป็นกลุ่มพวกต้นก่อนะครับตอนนี้ก็มืดค่ำลงทุกทีนะครับ เสียงนกเขาก็จะขัน หลายตัวนะครับเป็นจำนวนมาก เสียงนกเขาแล้วก็นกชนิดอื่นๆนะครับแล้วก็เสียงแมลงกลางคืน ก็กำลังเริ่มที่จะส่งเสียงร้องบ่งบอกถึง บรรยากาศ ที่จะความมืดเข้าปกคลุมนะครับ ข้างในมี โพนดินแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่มันนานหลายปีเป็นโพรง เป็นหลุมลึกข้างล่าง หรือว่าเป็น ลักษณะโพรงดินที่มันขึ้นมาเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปชม ไปสำรวจดูนะครับ ดูเหมือนจะเป็นลักษณะ วงรอบต้นไม้นะครับขนาด เรียกว่ายักษ์ใหญ่เลยนะครับ รุ่นเก่าดึกดำบรรพ์นะครับ แต่ก็ยังมีเค้าโครงที่เป็นโครงสร้างของ อ่า เส้นรอบวงขนาดใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นต้นไม้ชนิดไหนนะครับ แต่ว่าขนาดนี้ก็คนเข้าไปอยู่ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคนนะครับขนาดใหญ่มากเลยนะครับ อายุ นาน นานที่หมายถึงว่าที่มันอ่า เหลือที่เป็นสภาพแบบนี้ใหม่ๆนะครับจนมาถึงปัจจุบัน ที่ไม่ได้ยืนต้นแล้วที่เป็นสภาพที่มัน เหลือแต่โคนข้าง ข้างล่างแบบที่เห็นนะครับ เต็มไปด้วย ตะไคร่น้ำนะครับขึ้น ด้วยความที่มีความชื้น จากการพายุ ฝน ฤดูฝน ช่วงปลายเดือน กันยาที่ผ่านมานะครับจนถึงทุกวันนี้ก็ยังพอมีฝนตกแต่ เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง แต่ยังพอทำให้มันมีความชื้นนะครับ เนื้อไม้บางส่วนก็ยังมีความแข็งแรงอยู่นะครับ ยังไม่ถึงกับผุพัง ไม่ได้เอา มีดหรือขวานมาด้วยนะครับ ถากก็จะพอรู้ว่าเป็นไม้ชนิดไหนนะครับ ก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็คงจะขอจบ อยู่ลงตรง โพรงไม้ เก่าขนาดใหญ่ดึกดำบรรพ์ตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่า มืดมากจน มอง ไม่เห็นเส้นทางแล้วก็ ใน การถ่าย วิดีโอก็จะมองไม่เห็นอะไรได้ชัดเจนนะครับ เอาไว้ติดตามรับชม ในคลิป ต่อไปนะครับ